สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนรู้ออนไลน์โปรแกรม Premere Pro ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงการใส่เอฟเฟกต์ลงไปในคลิปวิดีโอ เรายังใช้โปรเจกต์ไฟล์เดิมครับ เปิดขึ้นมาแล้วตอนนี้ยังว่างๆอยู่ แล้วก็มี Sequence Lesson 4 อยู่เหมือนเดิม ไปที่หน้าต่าง Project Panel ไปดับเบิลคลิกคลิปที่ชื่อว่า New Delhi เอาเข้ามาทั้งคลิปเลย ใส่เข้าไป Keep Existing ยืดมานิดนึง อีกตัวหนึ่ง Bakery ที่เราได้เปลี่ยนชื่อเอามาทั้งคลิปเลย เอามาไว้กึ่งกลาง จากนั้นกด C คือ Razor Tool เอาไว้สำหรับตัดฉุบเข้าไปแล้วกด V คือ Selection Tool คลิก Delete ออกไป จากนั้นไปที่หน้าต่าง Effect Control คลิกตรงนี้ครับ ถ้าใครไม่มีก็อย่าลืมตรงนี้เลย หน้าต่าง Effect Control ตรง Windows ตอนนี้เรายังไม่ได้เลือกคลิป No Clip Selected เราก็เลือกให้เขา เมื่อเลือกแล้วคลิปนี้มีทั้งวิดีโอและ audio เขาก็จะโชว์ค่าต่างๆ ค่ามาตรฐานคุณสมบัติพื้นฐานของคลิปนี้มีอะไรบ้าง นั่นก็คือมีทั้งส่วนที่เป็นคุณสมบัติด้านวิดีโอ และคุณสมบัติด้าน audio ถ้าเรามาคลิกเลือกคลิปนี้ ซึ่งไม่มี Audio Track ที่หน้าต่าง Effect Control ก็จะแสดงแค่คุณสมบัติของวิดีโอ เลื่อนกลับมาแล้วมาที่ตัวนี้ เรามาดูคุณสมบัติย่อยๆกัน คุณสมบัติแรกเป็น wireframe สำหรับ motion ตัวนี้ wireframe เมื่อคลิกที่ motion จะปรากฏ wireframe ขึ้นมาให้เราเห็นกรอบ boundary ขนาดของคลิปนั้นๆ ซึ่งตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับขนาดของ sequence แล้วมันเท่ากันเลยอย่างที่เรารู้มาก่อน เราลองลดสเกลลงดูนี่ครับ การลดสเกลมาปรับที่ตรงนี้ได้เลยหน้าต่าง Effect Control เนี่ยเราปรับค่าพวกนี้ได้ที่เป็นสีเขียวๆ เมื่อปรับลดแล้วแล้วลองรีเซ็ตตรงสเกลได้ ซึ่งกรอบดำๆนี้ก็คือขนาดของ sequence 1920 คูณ 1080 รีเซ็ตกลับไปก็พอดีกันเป๊ะเลย ส่วน Position ลองเลื่อนดูครับ ค่าแกน x หรือว่าค่า horizontal เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ vertical ก็ลองเลื่อนดูเป็นแบบนี้ อยากให้กลับเข้าที่เดิมก็ reset ตัวต่อไปก็คือ rotation rotation ลองหมุนดูครับตอนนี้เขาหมุนรอบตัวเองอยู่ ทำไมถึงหมุนรอบตัวเองก็เพราะว่าหมุนรอบจุดที่เป็นตัวแทนของคลิปนี้ จุดที่เป็นตัวแทนของคลิปนี้คือตัวนี้ ซึ่งเรียกว่า anchor point นี่ครับ anchor point ปรากฏอยู่ตรงนี้ มีค่าพิกัดด้วย แล้ว position ก็มีค่าพิกัดด้วย ทีนี้เรา reset ทั้งหมดเลยสำหรับ motion เนี่ย ตัวใหญ่ตัวนี้เลยคลิกตุ๊บเข้าไป มาทำความเข้าใจพิกัดกัน พิกัดถ้าเกิดว่าเรา ลองเลื่อนเราสามารถคลิกแล้วเลื่อนออกมาได้ เราก็จะเห็นกรอบของขนาด sequence พิกัดมุมบนซ้ายมือของ sequence เนี่ยจะเป็นค่า 00 แล้วมาทางขวาก็จะเป็นค่าบวกของแกน x ส่วนลงมาด้านล่างเนี่ยจะเป็นค่าบวกของแกน y และค่าพิกัด position ก็คือ ระยะของคลิปเทียบกับมุมบนซ้ายมือของ sequence ก็คือค่า 00 เป็นระยะห่างกันกี่พิกเซล ทีนี้คลิปมันใหญ่ มันต้องหาจุดซึ่งเป็นตัวแทน จุดซึ่งเป็นตัวแทนเขาก็ใช้ anchor point นี่ไง ดังนั้นระยะจาก anchor point เปรียบเทียบกับมุมบนซ้ายมือของ sequence มันก็คือเป็นพิกัดหรือ position ของคลิปนั้นๆ นี่ครับ ค่า position เป็นแบบนี้ ถ้าเรา reset พิกัดก็จะเป็น 960540 ซึ่ง ตรงนี้ 00 ตรงนี้ 1920 ความกว้างหาร 2 ก็คือ 960 ปรากฏดังนี้ ตรงนี้ 1080 หาร 2 เห็นไหมมันอยู่แนวนี้ครึ่งหนึ่งก็คือ 1080 หาร 2 เท่ากับ 540 นี่คือพิกัดของ position ของคลิปนี้ track นี้ layer นี้ วิดีโอนี้ อ้าว แล้ว anchor point ล่ะทำไมมีพิกัดด้วย พิกัดของ anchor point ก็ต้องมี เพราะว่าก็ในเมื่อคลิปนี้มันใหญ่ แล้ว anchor point เป็นจุดที่จะเอาเป็นตัวแทนของคลิป มันก็ควรที่จะมีพิกัด แต่พิกัดของ anchor point เปรียบเทียบกับมุมบนซ้ายมือของตัวเอง เพียงแต่ว่าตอนนี้มุมบนซ้ายมือของตัวเอง ไปอยู่จุดเดียวกับค่า 00 ของ sequence พิกัดก็เลยเท่ากันเลย 960 กับ 540 พิสูจน์ คลิกแล้วเลื่อนมา เท่ากับว่าตอนนี้มุมบนซ้ายมือของตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่จุดเดียวกับ 00 ของ sequence แล้ว ระยะตรงนี้ก็ยังคงเป็น 960540 ถูกไหมครับ มาดูนี่พิกัดของ Anchor Point ก็ 960540 ทีนี้ระยะจาก Anchor Point เทียบกับ 00 ของ Sequence ก็ควรที่จะมากขึ้น ถูกไหมครับ เพราะถูกบวกจากระยะนี้และถูกบวกจากระยะนี้ก็คือ 1379.5 กับ 827 พิสูจน์ได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นี่เอง นี่คือ Anchor Point Reset ตัวใหญ่ได้เลย Reset ทุกค่าปุ๊บ ทีนี้ลองเลื่อนครับ เอา cursor มาจ่อ ตรง cursor หัว cursor จะเปลี่ยนเป็นลูกศรสีดำแล้วก็มีเครื่องหมายดังที่เห็น เราคลิกแล้วเราเลื่อน Anchor Point ได้ เมื่อเราเลื่อน Anchor Point จะเห็นว่า ค่าพิกัด ลองดูฝั่งซ้ายมือ Effect Control จะเปลี่ยนแปลงทั้งสองค่าเลย ทั้งพิกัด Position และพิกัด Anchor Point ซึ่งก็ถูกต้องแล้วก็เพราะว่า Anchor Point ซึ่งเป็นตัวแทนเมื่อเปรียบเทียบกับ 00 ของ Sequence ก็ย่อมที่จะเปลี่ยนแปลงค่าพิกัดตามเมื่อเราเลื่อน ประกอบกับ Anchor Point ที่เลื่อนเปรียบเทียบกับมุมบนซ้ายมือของตัวเองที่อยู่นิ่ง มันก็ถูกต้องแล้ว ถ้ากับว่าถ้าเลื่อนแบบนี้ค่าพิกัดเปลี่ยนแปลงทั้งสองค่า รีเซ็ตใหม่ แล้วถ้าจะเลื่อนพิกัดเพียงค่าเดียวล่ะ เราเอาหัวเคอร์เซอร์ไปจ่อสัญลักษณ์เป็นแบบนี้แล้วเรากด alternate ค้างไว้ สัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไป เมื่อเราเลื่อนกลายเป็นว่า anchor point อยู่กับที่พิกัด position เท่าเดิม แต่พิกัด anchor point จะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามที่ object เปลี่ยน หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ ตรงนี้สำคัญมากสำหรับการทำ motion graphic ถามว่าแล้ว anchor point จำเป็นที่จะต้องอยู่บน object นี้ไหม ไม่จำเป็นครับ สามารถเลื่อนออกไปอยู่นอก object ได้ เมื่ออยู่นอก object แล้วเวลาจะเลื่อนก็ยังไม่มีผลเท่าไหร่ แต่จะเห็นชัดก็ต่อเมื่อเราหมุน นี่ ไม่ได้หมุนรอบตัวเองแล้ว กลายเป็นหมุนแบบนี้แล้ว เป็นการทำ motion graphic นะครับ ตรงนี้สำคัญพื้นฐานแน่นๆ รีเซ็ตทั้งหมดเลยครับ ตุ๊บเข้าไป ตัวต่อไปมาดูที่ opacity opacity ก่อนอื่นมาคลิกตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้เรียกว่า stopwatch หรือว่า toggle animation ค่า default เขาคลิกมาแล้วเป็นสีฟ้า ถ้าเกิดว่าเราไปปรับค่า opacity เนี่ยมันจะเกิด keyframe ผมยังไม่อยากให้เกิด keyframe ดังนั้นเรา reset แล้วคลิก cancel ไปก่อน ไว้เรียนกันบทถัดๆไป มาดู opacity แล้วลองปรับค่าดู มันเป็นค่าความโปร่งใสโปร่งแสงอะครับ เนี่ยความชัด จะเห็นชัดก็ต่อเมื่อเลื่อน indicator มา แล้วเป็นคลิปที่ซ้อนกัน มาคลิกตรงนี้ คลิกเอา stopwatch ออกไปแล้วมาปรับลดดู ลดลงมาเราก็จะเห็นว่าคลิปบนเนี่ยโปร่งแสงแล้ว สามารถมองทะลุเห็นคลิปล่างได้ด้วย นี่คือ opacity ก็ใช้บ่อย ในการที่จะทำ fade in fade out อะไรพวกนี้ ต้องคลิกที่ตัวนี้แล้วทำ fade in fade out จากนั้นมาดูอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเขาเรียกว่าการ blending blending เป็นการกระทำระหว่างภาพสี สีที่ปรากฏอยู่ในคลิป 2 คลิป คลิปบนกับคลิปล่าง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคลิปบน แต่ก็มีส่วนกับคลิปล่างด้วย มาดูตรงนี้ครับ มีให้ปรับหลายตัวเลย ตรงนี้จะลองดูกันสัก 2-3 ตัวลองดู multiply นี่ multiply ก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องใช้บ่อยๆ เราถึงจะนึกออกว่า multiply คืออะไร เป็นการผสานสีระหว่างคลิปบนกับคลิปล่าง multiply ถ้าภาษาอังกฤษก็แปลว่าคูณ ตัวคูณ screen screen ก็ใช้บ่อยเนี่ยโดยเฉพาะ element เนี่ยเอามาทาบหน้า เอามาฉาบหน้าก็เป็นสกรีน ไม่ใช่เป็นคลิป ถ้าเป็น element เอาเป็นพวกฟรุ้งฟริ้งเป็น light leak อะไรพวกนี้นะฮะ ตัวนี้ใช้บ่อย screen แล้ว overlay หรือ color dot หรือ different different color dot อยู่นี่ color dot นี่นะครับ นี่คือการ blending ก็ครบสำหรับพื้นฐานที่จะต้องทบทวนและจำกันให้แม่น พับครับ พับ จากนั้นกลับมาที่ New Delhi ตัวนี้ มาว่ากันถึงเรื่องการใส่เอฟเฟกลงไป Premiere Pro ไม่เพียงแค่ตัดต่อ มันสามารถใส่เอฟเฟกต่างๆ ได้เยอะพอสมควร ก่อนอื่นต้องไปเปิดหน้าต่างเอฟเฟกก่อน ไปที่ Windows แล้วมาติ๊กถูกตรง Effect ตอนนี้ถ้าเราใช้ Preset Editing เนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาแล้ว และจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่มาเปิดดูตรงนี้ คลิก นี่คือหน้าต่าง Effect Panel เป็นที่รวมของชุดคำสั่งที่จะสร้างเอฟเฟกต่อคลิป มีอยู่ 6 หมวดตอนนี้ 2 ตัวแรกจะเป็น Preset เป็น Preset เดี๋ยวค่อยรู้แล้วกันว่า Preset ก็คล้ายๆกับ Preset ตัวนี้แหละนะเป็นการเอาเอฟเฟกเข้ามาใส่หลายๆเอฟเฟกแล้วเมื่อมีโอกาสได้ใช้บ่อยๆ ก็รวบรวมจัดเก็บไว้เป็น Preset คล้ายๆกับตอนที่เราทำ Preset ของ Workspace นะฮะ อันนี้ Lumetri Preset 2 ตัวถัดมาเป็นเรื่องของ Audio เราจะยังไม่พูดถึง Audio Effect หรือ Transition Transition ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน ถัดมาอีก2 item ก็จะเป็น Video Effect กับ Transition วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Video Effect กัน นี่ครับ มีเยอะแยะมากมายเลย หลากหลาย เราลองเลือกสักตัวหนึ่ง Distort Magnify ก็ได้ครับ เอา Magnify เข้ามาใส่ในคลิป Magnify ถ้าแปลก็เป็นแว่นขยาย มองไม่เห็น เลื่อนมาให้ Object มันมาอยู่ตรงกลาง นี่แว่นขยายเห็นหรือยัง อ่ะ ประมาณนี้ เอฟเฟกแว่นขยายมีอะไรบ้าง นี่ครับ สามารถปรับอะไรได้เยอะพอสมควร ปรับอัตราการขยายได้ ก่อนอื่นให้เห็นชัดก็มาปรับขนาดก่อน ขนาดให้ใหญ่ ส่วนอัตราการขยายก็คือตัวนี้ นี่ ปรับตรงนี้ แล้วปรับอะไรได้อีก เปลี่ยนจากแว่นวงกลมเป็นแว่นเหลี่ยมก็ได้ แว่นเหลี่ยม ปุ๊บเข้าไป ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ตรงชื่อ magnify เนี่ย มันก็เป็น wireframe เช่นกัน ดังนั้นเมื่อเป็น wireframe เราสามารถคลิกเลื่อนได้นี่ฮะ พอคลิกตรง magnify wireframe ปุ๊บ ก็จะปรากฏคล้ายๆกับ anchor point เลย คลิกแล้วเลื่อนได้ เหมือนกับว่าเราเลื่อนแว่นขยายไปจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้ ทีนี้เมื่อเราใส่เอฟเฟกเข้าไปในคลิปแล้ว เราไม่เอาได้ไหม ยกเลิก ยกเลิกได้ครับ คลิกเลย ปุ๊บ คลิกที่หน้าต่าง Effect Control แล้วกด delete ออกไปเลย ไปเอาตัวใหม่เข้ามาใส่ ตัวใหม่เราไปหาโดยการ search แล้วกัน นี่ครับ ช่องนี้คือช่อง search หาเอฟเฟกต่างๆ เราต้องใช้บ่อยๆ และจำให้ได้นะครับ ลองพิมพ์คำว่า Roughen Edge R O U G ไม่ต้องเต็มก็สามารถมีให้เลือกแล้ว ผมจะเลือกไม่ใช่เลือก preset แต่จะเลือกตัวนี้ครับ Roughen Edge Video Effect Stylize Roughen Edge ใส่เข้าไปในคลิป ตุ๊บเข้าไป มาดู Roughen Edge ตรงฝั่ง Effect Control เป็น wireframe เช่นกัน คลิก ก่อนอื่นเรามาปรับ border ก่อนให้เห็นชัดๆ นี่ border ของ Roughen Edge สามารถเปลี่ยน type ได้ นี่เป็น color ก็ได้ ก็สวยดีนะ เป็นกรอบรูป เมื่อมันเป็น wireframe เราก็เลื่อนได้อีกเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่น่าเลื่อนสักเท่าไหร่ตรงนี้ ดูแล้วไม่มีผลอะไรสักเท่าไหร่สำหรับการเลื่อน เป็นแบบนี้นะครับ Roughen Edge จะปรับอะไรอีกก็ตามใจ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงลึกถึงแต่ละเอฟเฟกเอาไว้ในการทำเวิร์กช็อปแล้วค่อยมาลงลึกแล้วใช้งานไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย ถามว่าใส่เอฟเฟกได้กี่ตัว ใส่ได้หลายตัวเลยครับ มากกว่า 1 ตัวมากกว่า 2 ตัว งั้นใส่อีก Search อีกครับ ลองพิมพ์คำว่า blur B L U R แล้วไปดูที่ Video Effect Blur and Sharpen นี่ครับ ตระกูล Blur มีเยอะเลยครับ จะใช้อะไร blur เป็น Fast Blur ก็ได้ หรือจะเป็น Gaussian Blur ก็ได้ เอา Fast Blur แล้วกัน เอา Fast Blur ใส่เข้าไป เมื่อใส่ไปเขาก็จะมาต่อท้าย Roughen Edge นี่ฮะ Fast Blur มาต่อท้าย Roughen Edge Fast Blur ลองปรับ Blurriness ครับ นี่เขาก็จะ blur เป็นแบบนี้ นี่คือ blur แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอา blur ไปไว้บนได้ไหม ลองดูนี่ครับ สามารถคลิกแล้วเลื่อนเลย เอาไปไว้บน ลำดับขั้นการทำงานมันก็จะเปลี่ยนไป เขาก็จะเบลอก่อนเบลอแล้วค่อยมา roughen edge ก็คือขอบมากัดขอบออกเนี่ย นี่คือ ลำดับขั้นการทำงานของเอฟเฟกนะฮะ ตัวไหนใส่ก่อนออกผลก่อนส่งผลก่อน แล้วผลนั้น ให้เป็นเสมือนว่าเป็นคลิปนั้นเลย เมื่อใส่เอฟเฟกใหม่เข้าไปก็ไม่สนใจทำต่อเลย ใส่เอฟเฟกต่อเลย จะลองใส่อีกตัวไหม search ดูพิมพ์คำว่า light ก็ได้ พับ preset เราจะดู video effect เอาอะไรดี เอา lighting effect ก็ได้ โยนใส่เข้าไป ตุ๊บ นี่ เพิ่มไฟเข้าไปด้วย ไม่ต้องไปปรับ เราแค่ เช็คดูว่าใส่เข้าไปเยอะๆได้ไหม นี่ใส่เข้าไป 3 ตัวแล้ว ได้ ทีนี้เป็นเรื่องแล้ว เราจะ preview ยากแล้ว เครื่องหนัก แค่3เอฟเฟกนี้ก็ นี่ฮะ เราจะสังเกตเห็นตรงแถบแดงๆเนี่ย ถ้าเป็นแถบเหลืองๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างอื่นเลย มัน preview ได้เลยไม่มีปัญหา แต่พอเป็นแถบแดงแสดงว่าเครื่องเริ่มหนัก แล้วสิ่งที่เรา preview มันจะไม่ real time มันจะมี delay นี่ครับ delay ถ้าเราอยากจะดูแบบ real time เราต้องใช้วิธีการ render เก็บไว้ใน hard disk แล้วสามารถ preview ได้เป็น real time คำสั่งที่จะ render เอาง่ายๆเลยกด enter ไปเลยครับ กดตุ๊บมันอาจจะช้าหน่อยนะฮะ เมื่อกด enter ปุ๊บ dialog box ก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์การ rendering ให้เรา นี่ครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่เมื่อ render เสร็จ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงกัน นี่ครับ เมื่อ render เสร็จ แถบสีแดงก็จะกลายเป็นสีเขียว แบบนี้คือ real time แล้ว แบบนี้ real time นี่คือการ render แล้วเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่า cache memory ประมวลผลเรียบร้อยแล้ว แล้วเก็บไว้ใน hard disk เพื่อเอาไว้ preview เป็น real time แค่นั้นเอง ทีนี้ มันจะเกิดบ่อยมากในการทำงานของเราเนี่ย เพราะว่าเราเซตทีเดียวค่ามันไม่ได้ผล เรา อาจจะไปปรับค่าอะไรอีกนิดหน่อยอย่างเงี้ย ปุ๊บ เมื่อปรับค่า blurriness แถบกลายเป็นสีแดงอีกแล้ว เขาต้องประมวลผลใหม่อีกแล้ว ก็เช่นเดิมครับ เราก็จะเป็นที่จะต้อง enter render ใหม่ มันจะทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เรื่อยๆ เวลาส่วนใหญ่ในการตัดต่อก็จะเสียไปกับการลองผิดลองถูก ของแบบนี้ต้องยอมครับ เมื่อ render เรียบร้อยแถบสีแดงก็จะกลายเป็นสีเขียวเช่นเดิม อันนี้ real time แล้ว Real Time จากนั้นสมมุติว่าในคลิปนี้เราแต่งเอฟเฟกต์อะไรเรียบร้อยพอใจมาก สวยแล้ว แล้วอยากได้ ตัวเนี้ยค่าเอฟเฟกต์พวกเนี้ยเอาไปใช้ในวันต่อๆไปในโปรเจกต์อื่น หรือเอาไปใช้กับคลิปอื่นที่เราอาจจะตัดต่อแบบชุดใหญ่เลยหลายๆคลิปเนี่ย เราจะทำยังไง วิธีทำก็คือ มาคลิกตรง Fast Blur เลย กด Ctrl ค้างไว้แล้วคลิกตรง Roughen Edge ตรง Lighting คลิก Effect ทั้ง 3 ตัว จากนั้นก็คลิกขวา Save Preset ครับ เราจะเซฟเป็น Preset เหมือนกับของเขาเลย เราสามารถเซฟ Preset ของเราใส่ไปในนี้ได้ด้วย คลิกเลยครับ Save Preset ตั้งชื่อ Fast Blur Preset ใส่เพิ่มคำว่า Test ไปอีกตัวหนึ่ง คลิกโอเค ปุ๊บ เรียบร้อย จากนั้น มาที่หน้าต่าง Effect และเปิด Preset มาแล้วครับ Fast Blur Preset Test นี่เราสามารถนำไปใช้ในวันอื่นๆ โปรเจกต์อื่นๆ แล้วมาลองกับคลิปนี้ดู เลื่อนมาคลิปนี้ คลิปนี้ เปิดตรง opacity blending mode เป็นอะไร ปรับเป็น normal เหมือนเดิมก่อน ฟุบ จากนั้นก็ นี่เลย fast blur preset test เอาเข้ามาใส่ในคลิปนี้ ตุ๊บ เลื่อนมาแถวๆนี้ นี่เราก็จะได้เป็นกรอบรูปเหมือนกับที่ เราทำกับคลิปนี้ แล้วมันก็หยิบมาใช้งานได้ง่ายๆเร็วๆเลย นี่คือการเอาเอฟเฟกใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอ สามารถใส่ได้หลายๆเอฟเฟกสามารถเซฟเป็น preset เก็บไว้ได้ เอาละครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ